สวัสดีครับ จากโปรมิโซบายคุณบีครับผม วันนี้ก็วันอาทิตย์นะฮะ พามาดูรถกับโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับผม ตัวนี้เป็นแอคทราจตัวท็อปนะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ หลักๆตอนนี้ก็มีแคมเปญโปรโมชั่นของฟรีดาวน์นะครับผม รุ่นนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ออกรถเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ผ่อนประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับผม แปดสิบสี่ งวด ก็มีของแถมให้อีก สิบห้า รายการนะครับผม ตัวนี้ผมรวมส่งฟรีแล้วก็ทำสัญญาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูน้องคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับผมก็เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะฮะ มีคาดแดงตรงนี้ด้วยนะครับผม จะมีคาดแดงตรงข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นตัวท็อป อ๋อ มีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่มีคาดแดงก็คือตัว Limited Edition นะครับผม แต่ว่าออปชันจะไม่เท่านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นออปชันเต็มกว่า ก็มีไฟตัดหมอกนะฮะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเรียบร้อยนะฮะ ล้อแม็กเรียบร้อย รถเปื้อนหน่อยนะฮะ นี่ครับผม ไฟเลี้ยวด้านข้างนะฮะ นี่ เดี๋ยวดูด้านคนซ้อนบ้างครับ นี่นะฮะ มีจอกลางเรียบร้อย ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับผม เวลาใส่เกียร์ถอยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตือนกันชนนะครับ แอร์ก็แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผม ตัวนี้ แยกซ้ายขวา ภายในประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังบ้าง ตัวนี้เป็นสีดำนะฮะ สวย นี่ นี่ฮะ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ไฟท้าย มีตรงกลางด้วยนะฮะ ตรงกลางด้วย นี่จะเป็นมุมหลังนะครับผม นี่ ตัวนี้เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ ผมเป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับผม ห้า สปีด ผมพาไปดูด้านผู้ขับขี่บ้าง ที่ผมชอบเลยนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ย มีตัวล็อกความเร็วมาให้แล้วนะครับผม กุญแจเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ นี่ล็อกความเร็วนะครับ ด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเบาะ เป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนัง เกียร์ประมาณนี้ ตัวจอกลางเนี่ยก็ต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้เลยนะครับ สวยๆ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ มาเสนอแคมเปญนะครับผม เรื่องของโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์นะครับผมออกรถอยู่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รุ่นนี้เลยนะฮะผ่อนอยู่ที่ หกพัน ปลายๆนะครับผม จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมทำสัญญาฟรีทั่วประเทศนะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ด้านล่างไว้นะครับ สนใจสามารถจองทำสัญญาได้ครับ เพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม